ทีเพราะว่าตรงป้ายตรงนี้นะถ้ากล้องเห็นนะเขาเขียนว่า คลองโคกวัดนะครับ เจอหินมาแล้ว ยิ้มไม่ออกนะ เช็คก่อนแต่เหมือนจะกัดอะ กัดอยู่ไล่อยู่นะแป๊บนึง นะ ไปไหนแล้วช่องน้อย นั่นกัดได้ปะ ก็อยู่กับผมนะครับนาเนยนะครับจากช่อง Tananuruk Street Fishing อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นหมายนะฮะ รถไฟฟ้านะครับสายสีเหลืองนะครับหรือสถานีกลันตันนั่นเองนะฮะสถานีนี้ก็จะมีคลองนะครับไม่แน่ใจว่าชื่อว่าคลองบ้านม้าหรือเปล่านะบ้านม้าบนบ้านม้าล่างนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวันนี้นะครับการเดินทางสายสีของเรานะครับที่ได้แนะนำมาจากนะฮะบางแจ๊นะฮะว่าบอกว่าคลองเนี้ย กำลังเดือดเลยนะครับนะลองมาตกดูกำลังเดือดเลยนะครับ <laughs> ผมก็จะมาตกให้ดูนะว่าจะมีตัวหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าเข้าถูกที่ถูกทางเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวยังไงว่าอีกทีเพราะว่าตรงป้ายตรงนี้นะถ้ากล้องเห็นนะเขาเขียนว่า คลองโคกวัดนะครับก็ไม่ใช่คลองทับไม่ใช่คลองบ้านม้าแต่อย่างใดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อย่างไรก็ช่วยติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผม Tananuruk Street Fishing ด้วยนะครับขอบคุณมาก ก็เริ่มตกกันเลยนะครับสำหรับหมายนี้ก็เป็นหมายคลองบ้านม้านะครับแต่ว่าในป้ายเขียนคลองอะไรไม่รู้นะตอนต้นคลิปผมบอกไว้แล้วนะก็สำหรับอุปกรณ์นะครับวันนี้เป็น Daiwa Blazon weight 5-12 ปอนด์6ฟุต7 2ท่อนนะครับมีไอ้ light weight light นะ ส่วนตัวรอกนะครับ Daiwa Alpha Air นะครับหมุนซ้ายรอบ7นะครับตัวเหยื่อนะครับ อีโต้น้ำนูนนะครับตีแหลกไม่แหลกย้ายหมายนะครับ ก็สีเหลืองตองนะครับช็อคหน้า20 ปอนด์ Duel สาย YGK ถัก8นะครับ คุณก็ตีถึงอยู่นะเนี่ยนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย บอกเซตอุปกรณ์เสร็จก็ดำเนินการเลยครับ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะคลองเนี้ยในมุมมองผมอะไกลอยู่นะ เอ้านี่มันหินนี่หว่านึกว่าโฟมนะครับตกดีๆนะ เจอหินมาแล้ว ยิ้มไม่ออกนะ น้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวแรงนะอย่างเงี้ย โอกาสที่ปลาจะกินนะผมว่าน่าจะค่อนข้างยากนะครับ เราต้องหามุมที่ว่าน้ำไม่ไหลเนี่ยน่าไหลเชี่ยวเงี้ยต้องมุมตามนั้นนะตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่าดูถูกดูข้ามเลยนะหมายอย่างเงี้ยเนี่ย ตียากหน่อยแต่ว่าได้ลุ้นแน่นอน สำหรับที่จอดรถนะครับตรงข้ามเลยครับ BTS อะไรนะกองตันเหรอชื่ออะไรนะกันตั
กลางตัน
นนะครับก็สามารถจอดได้เลยนะครับ
แนะนำหรือ
แนะนำเลยนะเพราะว่าดูดีเป็นที่จอดรถดูเซฟดีด้วยจอดมอไซค์จอดอะไรอย่างเงี้ย ปลานิลนะส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลซะส่วนใหญ่นะครับ แต่บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี
โอ้
ช้อนมีไหมเอ่ย ขอช้อนหน่อยตักกิน พยายาม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มิวค่ะ มิวค่ะ มาจากไหนครับเนี่ย
คุณทำตัวรักแมวคุณเนี่ย ฆ่าปลาแล้วมารักแมวเนี่ยนะ
ไป ไอ้หนู
แต่สีมันแปลกว่ะ
โอ้โห ปลานิลเต้หมด
ปลานิลเต็มบ้าน ไอ้ตัวเหี้ยลงมา
เนี่ย
น่ะ กดแดกแล้วมั้ง
เมื่อกี้ซื้อขนมปังน่าจะลองมาตกดู
ไม่ซื้อขนมปังแยกมาหาเลย
<laughs> มันกินเหรอขนมปังมันต้องมีกลิ่นมีอะไรด้วยนะที่เขาผสมกันอ่ะ เขายิงปลา น้าคนนั้นเขายิงปลา
ซื้อมาร้านเลยแล้วเดินเรื่อยๆไม่คันดิน โคตรกว้างเลย
กว้างกว้าง
โอ้ไซส์กูเลย
นี่ถึงไหนวะเนี่ย นี่แหละช็อตลุ้น แนวคันดิน กินซะ อย่าเลือกมาก ไม่ตรงจุดว่ะ ล่อมา เดี๋ยวฉีก ถ้าฟูคุณรู้สึกคุณจะใช้กำลังคุณต้องปรับหน่วงขึ้น เพราะเมื่อกี้คุณเป็นหน่วงฟิปหน่วงโลอยู่อะ หน่วงต้องปรับตลอดนะต้องปรับตลอด ยกเว้นเราแบบไซแค่แต่ว่าใช้แรงเหมือนพอๆกับโลไม่แรงมากอะไรเงี้ย อ๋อนี่ที่เข้าโรงเรียนนี่ กัดนะ เหมือนจะกัดนะ ไม่รู้เช็คก่อน เช็คก่อนแต่เหมือนจะกัดอะเมื่อกี้ กัดอยู่ลากอยู่นะแป๊บนึง กัดนะ เหมือนจะกัดนะ ไม่รู้เช็คก่อน เช็คก่อนแต่เหมือนจะกัดอะเมื่อกี้ กัดอยู่ลากอยู่นะแป๊บนึง เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยใช่ดิ เฮ้ยโอ้โหไม่ ยอมขึ้นเลยวะ อุ้ยไซโล โอ้โหไม่ยอมขึ้นเลยวะ เฮ้ยไม่ยอมขึ้นเลยครับ แป๊บนึงผมอุ้ยเดี๋ยวรุดอุ้ย ฮะ ไม่ใช่มั้ง อุ้ยช่อนใหญ่ ยกอุ้ย ก็บอกแล้วไม่ยอมขึ้นเลย ไซส์นี้หาไม่ได้แล้วนะครับตรงโรงเรียน เตรียมอุดมพัฒน์นะครับหมายนี้ครับเข้ามาตรงซอย เขาเรียกว่าอะไรนะตรง BTS
กลันตันกลันตัน
กันตันนั่นน่ะซอยนั่นแหละโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ผมว่าแล้วโหผมวัดแล้วไม่ขึ้นจากน้ำเลยอะสู้เต็มที่เต็มแรงอะตัวนี้นี่คือไซส์โลนะเปล่าเดี๋ยวผมลองวัดดูไซส์ดูโอเค คือผม ไปไกลแล้วก็มันตายแล้วผมจะปล่อยหมายถึงมันกินลึก
อืม
เลือดมันออกเยอะ
ซื้อน้ำแข็งใส่
ใช่พี่ใช่ใช่ผมมาจากแถวลาดกระบังกันไกล้
โอ
ไปได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
โอเคพี่ครับครับให้
แบบนี้เลย เออ
โอเค
นี่กลับบ้านเลย
คนละครับพี่ครับ ครับ หน่วงเบอร์อะไรวะ
ได้บัวหกเลย
เกือบถึง ได้หนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้หนึ่งตัวจากคลองตรงนี้นะเขาเรียกว่าคลอง ทับไอ้ไม่ใช่ทับช้างบ้านม้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปอ่านชื่อคลองข้างหน้าอีกทีนึง คลองขันโตกอะคลองอะไรไม่รู้ ก็นั่นแหละนะไม่รู้ว่าชื่อคลองอะไรนะครับแต่ว่ามีไซส์เลยนะผมได้ตรงงูนะตรงตัวนั้นนะเพื่อนผมกำลังหาตัวแรกอยู่เหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นทางเอกชนอะไรเขาห้ามตกนะฝั่งนู้นห้ามตกแต่ดูมีปลาผุดปลาว่ายเยอะนะครับ ก็มีนานาตกปลาบางคนก็มายิงปลานะครับทำได้ทุกกิจกรรมนะครับ เมื่อกี้ตัวเงินตัวทองมาลงไป เดี๋ยวเดินกลับนะครับเพราะว่าเดินตามสุดทางแค่นี้นะครับของคลองบ้านม้าผมให้ชื่อบ้านม้าก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่รู้พูดผิดหรือเปล่า ต้นคลองมันชื่อคลองอะไรไม่รู้นะครับประมาณนั้นพักคลิปนะครับช่วงนี้ก่อนเพราะมันร้อนออกมาอีกทีอาจจะตอนเย็นอาจจะไปดูว่าจะไปคลองไหนต่อนะครับส่วนสำหรับคลองบ้านม้าผมก็ค่อนข้างที่จะ unlock แล้วนะหรือ success ได้ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตึงมือมากๆนะครับก็ happy อยู่ นะครับส่วนปลาก็ให้กับพี่ๆที่เขายิงปลาแถวนี้เอาไปเพราะว่าเขาตัวใหญ่ไม่อยากปล่อยนะครับแล้วก็คือมันกินลึกด้วยนะครับกินลึกด้วยประมาณนั้น โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน Enjoy your life นะฮะ ก็พักก่อนนะครับมีอีกคลองหนึ่งนะคลองศาลเจ้านะครับอยู่ติดกับหมายตรงนี้เลยนะอันนี้เลยมาเป็นถนนอ่อนนุชนะเลยอ่อนนุชมันน่าจะอ่อนนุช60กว่าๆนี่แหละซอย60กว่าๆ เท่าที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวก็จะไปต่อกันอาจจะเป็นช่วงเย็นอันนี้มันเที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวหาของกินก่อนนะครับก็คงเป็นพักท้องกันที่นี่แหละนะครับก็ มีฝากถามหน่อยนะว่ามีแบบโปร KFC รายเดือนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็มาเข้า <laughs> เกือบทุกวันเลยที่ออกตกปลานะครับเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่น้ำนะ <laughs> ต้องการน้ำเยอะนะ พวกน้ำดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำแข็งน้ำหวานเยอะมีทุกรสชาติผมกินจนหมดรสเลย ก็พูดไปงั้นแหละไม่ได้เกี่ยวกับการตกปลาอะไรหรอกนะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันหน้าหมาย อ่ะนะถ้าเห็นนะครับป้ายครับคลอง ศาลเจ้านะก็จะเป็นคลองแบบประมาณนี้เลยนะ ทางเดินแนว street แบบนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแนวคันดินนะครับก็มารุ้นตัวกันว่าจะมีปลาช่อนไซส์สวยให้เราได้ ตกหรือเปล่านะครับเป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับจากที่ผมไป คลองบ้านม้ามานะครับตรง BTS กันตังนั่นแหละกันตันนั่นมานะครับก็อยู่กับเพื่อนเหมือนเดิมนะครับก็ให้กำลังใจกันด้วยว่าจะได้หรือเปล่านะครับลุย มาเริ่มกันเลย ของค่อนข้างใกล้นะวันนี้นะครับ ส่งไม่ได้ยากมากนะ แต่ว่าส่งค่อนข้างง่ายเลยนะ มีปลาช่อนหลบอยู่เปล่า อันนี้ผมจะลองโยนตรงนี้ดูหน่อยทางนะ เดินได้แค่ตรงนี้นะครับ แต่น้ำค่อนข้างจะ เหม็นเน่าเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะขยะเยอะนะครับคลองนี้ แทงเข้าไป นะครับ คลองศาลเจ้านะ ต้องลองดู ตลิ่งค่อนข้างที่จะ ไม่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะกอมาเลยนะ กอแป๊บนึง ปึ๊กก็มาเลยส่งมาเลยนะ ผมพยายามตีให้มันละเอียดนะทุกมุม กัดเลยไหม อุ้ย มีตัวเล็ก โอ้ยโดนเมทัลชีตไม่เป็นไร เดี๋ยวลองซ้ำหน่อย เมื่อกี้กัดนะช่อนน้อยนะ ไปไหนแล้วช่อนน้อย นั่นกัดได้ปะ นั่นกัดได้ปะ ไปไหนแล้วช่อนน้อย นั่นกัดได้ปะ เป็นไง ไม่น้อยนะ แต้ม2สำหรับวันนี้ เรียบร้อย มาเลยนะสำหรับวันนี้นะ แต้ม2นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไซส์ขีดนะประมาณสัก2ขีดได้นะครับตอนนี้ไซส์ปลาเข็มนะครับได้ตรงจุดตรงนั้นเลยนะครับตอนแรกกัดไปครั้งแรกนะกัดแล้วคายลายกัดนะครั้ง2กัดแล้วก็ผมไม่ส่งผมวัดเลยนะครับได้ผลงานแบบนี้เลยนะเยี่ยมเลยตัวนี้ ไซส์สวย2แต้ม ที่คลองศาลเจ้านะฮะเยี่ยมเลยติดตามด้วยครับ โอเคนี่ตัวนี้ปล่อยนะครับไม่บาดเจ็บมากเข้าคุงแก้วนะครับ เยี่ยมเลย <laughs> โอเค นี่เล่น ตีมุมเดิมนะ น้ำตื้นไอ้ช่อนชอบนะ ไอ้ช่อนชอบอยู่ชอบนอนนะ เนี่ยมีตัวแต่ไม่รู้ใช่ช่อนมันนะ แต่ไม่กินนะครับ เลือกที่จะไม่กินนะ ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาช่อนหรือเปล่านะ มันมีเขานะฮะอาจจะเป็นปลานิลก็ได้นะ เป็นปลานิลปลาอะไรนะฮะ ตามมุมบ้าน ครับนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขออนุญาตอ่านนะ ศาลเจ้า บึงเท่ากงหัวป่านะครับก็เป็น ศาลเจ้านะครับที่ว่าอยู่สุดทางสุดปลายทางของคลองชื่อว่าคลองอะไรคลองศาลเจ้า ที่ว่าชื่อคลองศาลเจ้านั่นแหละถามว่าทำไมชื่อคลองศาลเจ้าก็นี่เลยครับสุดคลองนะครับสุดคลองสุดปลายคลองก็จะเจอศาลเจ้านะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ไปมา2คลองนะครับก็เป็นตอนเช้าก็เป็นคลองอะไรนะคุณแอ๊
ของอะไรวะ
คลองตันอะไรคลองอะไรนะ
ไม่ใช่
บ้านม้าบ้านม้าไอ
ของบ้านม้า
ของบ้านม้านั่นแหละนะครับแต่ว่า
สถานีกลันตัน
กันตันของบ้านม้าส่วนนี้ก็จะเป็นคลองศาลเจ้านะครับก็อยู่แถวอ่อนนุชก็วนเวียนมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นๆก็เจอกันกับหมาอย่างนี้นะฮะก็คือมันเห็นก็เลยลองแวะเข้ามาตกก็ผลประกอบการคลองนี้ก็ได้1ตัวนะไซส์ประมาณ2ขีดคลองนู้นได้ไซส์ดีหน่อยนะประมาณสักครึ่งโลเกือบโลได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้น้าๆนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผม Tananuruk Street Fishing กับผมนะเนยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะให้ไปตกที่ไหนคอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วจะไปตกให้นะครับโอเคลุย ความวุ่นวาย ในเมืองหลวง <laughs> รถเยอะนะครับรถเยอะนะครับ
โอ้ทั้งมันเลยอ่ะ มันสวยว่ะ
วิวสวยเสมอนะครับสำหรับ กรุงเทพมหานครเขตอันนี้เขตอะไรอ่อนนุช
สวนหลวง
สวนหลวง